เราจะรู้ได้อย่างไรว่าอันนั้นเป็นดอกหรือว่ามันเป็นใบ นะครับ ก็เป็นคำถามยอดฮิตที่พวกเรามักนิยมถามกันเสมอ อยากให้พวกเราสังเกตตรงบริเวณ ปลายกิ่งก็คือตรงบริเวณที่ดอกอยู่นั้น มันมีลักษณะกลมๆนะครับ มันมีลักษณะกลมๆ จะบอกว่าคล้ายดอกบัวก็ไม่ใช่ เพราะว่าดอกบัวนั้นมันมีปลายแหลม นะครับ อันนี้ปลายมันจะกลมๆ เห็นไหมครับ มันจะกลมๆหลังจากนั้นแล้ว มันก็จะแตกและคลี่กลางออก และที่สำคัญก็คือ ถัดลงไปจากปลายยอดนั้น มันก็จะมีตาขึ้นอยู่ระหว่างก้านใบ กับกิ่ง ถัดลงมาอีก 3-4 ข้อตา เห็นไหมครับ มีลักษณะอวบอิ่มเช่นนี้ หลังจากที่ ต้นเหล่านี้ได้กระทบหนาว โดยเฉพาะ สังเกตดูอุณหภูมินั้นต่ำกว่า 20 ต้นไม้ก็จะเริ่มออกดอก เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าอย่างไหนที่ไม่ใช่ตาดอก แต่จะเป็นตาใบนะเราก็สังเกตบริเวณปลายยอดเช่นเดียวกัน ท่านผู้ชมพอจะบอกได้ไหมครับว่า ตายอด กับตาใบต่างกันตรงไหน สิ่งที่ท่านสังเกตก็คือมันจะมีลักษณะแหลมๆ สังเกตไหมครับ มันจะมีลักษณะแหลมเดียวกัน เห็นไหมครับ ดอกอันนี้ก็เช่นเดียวกัน มันจะมีลักษณะแหลมๆ ต่อมามันก็จะโตขึ้น ขยายขึ้น มันก็จะเห็นชัดเจนลักษณะอย่างนี้ แล้วก็เป็นอย่างนี้ นะครับ แต่ก็อย่าเพิ่งตัดสินเสมอไป บางครั้งมันก็อาจจะเป็นใบแซมดอก นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชม ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ตลอดจน มีคำถามเข้ามานะครับ